ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ปลายปีนี้ ต้นปีหน้านะครับ ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะฮะกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ Up and Above Part ทู ของเรานะครับ
ค่ะเชิญคุณเลโอจากเรื่อง Tempo นะคะถ่ายรูปในฐานะนักแสดงด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ น้องๆเดินหน้าถอยหลังเลยค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะทุกๆคอนเทนต์นะคะทั้ง ซีรีส์นะคะรวมถึงอีเวนต์ต่างๆนะคะของ จี เอ็ม ที วี นะคะออนไลน์ on ground on ที วี นะคะมีให้ติดตามกันตลอดทั้งปีแน่นอนนะคะติดตามทุก คอนเทนต์นะคะทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่ทุกโซเชียลมีเดียของ จี เอ็ม ที วี ได้เลยนะคะ
นะฮะระหว่างนี้ นะฮะเดี๋ยวเราทำการจัดภาพกันเนาะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้เก็บภาพนี้ด้วยนะครับยังไงฝากประชาสัมพันธ์นะครับคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับ
สำหรับใครที่ติดตามงานในวันนี้นะคะทั้งที่อยู่ในงานนะคะแล้วก็ดูอยู่ที่บ้านผ่าน live streaming นะคะแล้วก็อยากจะแชร์ภาพของท่านแชร์คอนเทนต์ของท่านลงในโซเชียลมีเดียนะคะแฮชแท็กได้เลยนะคะ จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ Part ทู นะคะ วันนี้นะคะตัวของแบบนะคะเป็นตัวแทนของเลโอด้วยแล้วก็ของ จี เอ็ม ที วี ทุกคนนะคะขอบคุณที่ทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามในวันนี้นะคะเราเชื่อว่าในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะคะ จี เอ็ม ที วี จะมีคอนเทนต์ดีๆนะคะมาสร้างความเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างความสุขกับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกงานของ จี เอ็ม ที วี วันนี้ด้วยนะคะแบบเป็นตัวแทนของ จี เอ็ม ที วี วันนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพบางท่านเดินทางกลับบ้านโดยรถไฟฟ้าก็ได้เช่นกันนะคะขอบพระคุณค่ะ